โอเค สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับการทดสอบ เมนูการตั้งค่าต่างๆ เว็บต่างๆของตัว XGIMI H2 นะครับ ตัวนี้เป็น global version นะ อย่างเมื่อสักครู่ที่เราแกะกล่องให้ดูแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมจะไปอย่างเร็วเลย เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาเครื่องตัวนี้ส่งให้ลูกค้าแล้ว ก็เลยถือโอกาสแกะกล่องมา test run ให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นมีคำถามถามว่ามันดู Netflix ได้ไหม ถ้าเปิดครั้งแรกเลยนะครับ คุณจะไม่เห็นแอป Netflix อันนี้ คุณจะยังไม่เห็นมันนะครับ คุณต้องเข้าไปโหลดมันที่ Aptoide นะครับ เข้าไปโหลดที่ Aptoide ตรงนี้ก่อนนะครับ พอโหลดลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจอ Netflix ตรงนี้นะครับ ซึ่งผม register แล้วนะครับ register แล้ว แต่ยังไม่ได้กด Play นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา Play พร้อมกันนะครับ ดูทดสอบว่าเล่นได้ไหม